ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพุธที่ สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโร หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่ พระราชมงคลวชิราธรนะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนะครับว่าเป็นพระผู้เฒ่า แห่งเมืองสระแก้วนะครับ หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรท่านสถิต นะครับ อยู่ที่วัดป่าใต้พัฒนาราม บ้านเหนือ ตำบลโนนหมักเค็ง อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าผู้รู้รัตตัญญูผู้รู้ราตรีนาน นะครับ ดังนั้นวันนี้เรื่องราวเราก็จะไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับนะครับเหรียญ นะครับเหรียญพระนาปกนะครับ เหรียญ พระนาปกที่เราเคยได้เกริ่นถึงแล้วนะครับจัดสร้างโดยนะครับโดย นะครับสถานปฏิบัติธรรมนะฮะนานาธรรมสถานนะครับ ซึ่งเราได้กล่าวถึงแล้วไปเติมตอนเริ่มแรกในการจัดสร้างนะครับอ่ะโดยภาพรวมก่อน นะครับวันนี้ก็จะมาถึงคิวของเหรียญพิเศษนะครับเหรียญพิเศษ นะครับ ดูภาพรวมก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา บ่งบอกถึงรายละเอียดในการจัดสร้างนะครับอขออนุญาตย้อนหลังกลับไปนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งที่เป็นเหรียญกรรมการนะครับเป็นเหรียญกรรมการ เมื่อคราวครั้งที่แล้วเราไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งกรรมการต่อเก้าล้อม นะครับต่อเก้าล้อม นะครับก็ให้ได้เห็นโค้ดนะฮะเห็นหมายเลขลำดับในการต่อองค์พระและต่อเก้าล้อม นะครับเก้าล้อมอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับด้านหน้าเหรียญนะครับโค้ดตัวหน้านะครับตัวหน้าเม็ดงาหรือหรือณในหยดน้ำนะครับหมายเลขลำดับกำกับองค์พระหมายเลขห้านะครับอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับซ้ายมือขององค์พระนะครับโค้ดอยู่ด้านขวามือองค์พระ ต่อเก้าล้อมนะครับเก้าล้อม นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่จัดสร้างนะครับในจำนวนเก้าเหรียญนะครับแจกแก่ผู้ที่ เป็นกรรมการนะครับเป็นกรรมการวัดนะครับดังนั้นผมคงไม่ต้องทบทวนนะฮะในการจัดสร้างเหรียญในเมื่อคราวที่แล้วนะฮะ ที่จัดสร้างในการจำนวนน้อยนะฮะเหรียญเงินจำนวนเท่าไหร่นวะเท่าไหร่นะครับอ้าวมาเรามาดูเหรียญพิเศษกัน นะครับเหรียญพิเศษ นะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบจานลงเหล็กจานมือ นะครับ เหรียญแรกก็คือเหรียญเนื้อเงินหน้ากากเงินนะครับ เหรียญเงินเนื้อเงินหน้ากากเงินด้านหลังเรียบนะฮะเหน็บจีวรเกศานะครับ นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ เก้าเหรียญ นะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าเหรียญ นะครับต่อไปเหรียญเนื้อนวโลหะนะครับนวโลหะหน้ากากเงิน นะครับหลังเรียบนะครับด้านหลังเรียบ เหน็บจีวรเหน็บ เส้นเกศานะครับโดยเส้นเกศา นะครับจำนวนการจัดสร้างสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญ นะครับเหรียญที่สิบนะฮะถวายแด่หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เหรียญเนื้อสัตตาโลหะเนื้อสัตตาโลหะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อสัตตาโลหะหน้ากากเงิน ด้านหลังเหน็บจีวรโรยเส้นเกศานะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าเหรียญ นะครับเก้าเหรียญ นะครับ เหรียญเนื้อสัตตโลหะด้านหลังเรียบลงเหล็กจานมือนะครับเหน็บ เส้นเกศาเหน็บจีวรเส้นเกศานะฮะ นะครับ ด้านหน้าไม่ได้มีการติดหน้ากากเงินนะฮะจำนวนการจัดสร้างร้อยห้าเหรียญ นะครับร้อยห้าเหรียญนะครับตามนะฮะตามอายุของหลวงปู่ดาปัญญาธโรในครั้งนั้นสมัยนั้น นะครับก็มีการให้ออกเช่าออกบูชากันที่วัดป่าใต้พัฒนารามแล้วเหรียญนี้ก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราหยิบยก นะฮะเหรียญที่เป็นเรื่องลับลวงพรางให้มาได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะจริงๆแล้วยังมีเกร็ดเรื่องนะ อ่าเกร็ดเรื่องมีเกร็ดเรื่องที่เราสามารถที่จะสอยต่อออกไปได้อีกนะครับ นะครับเหรียญชุดนี้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายในขณะนั้นเวลานั้นเนี่ยเขารวบรวมเงินปัจจัย นะครับ เป็นผู้ออกทุนในการจัดสร้างให้นะครับ นะครับ พอเมื่อ จำหน่ายจ่ายแจกออกไปแล้วได้ปัจจัยทายทานมาเท่าไหร่นะฮะเขาก็หักทุนขึ้นหักทุนขึ้นแล้วก็กำไรให้ถวายวัดไป นะครับแต่ก็ยังมีอ่าแต่ก็ยังมีผมบอกดีไหมเนี่ย นะฮะ อ่าแต่ก็ยังมีเรื่องนะครับ การหักหลังกันหักเหลี่ยมกันนะครับหักหลังหักเหลี่ยมกันนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับนะฮะไม่น่าเชื่อจะเป็นฝีมือคนห่มเหลืองอ่าห่มเหลือง นะครับ ห่มเหลืองที่ทำได้ลงคอทำได้ลงคอนะครับ นะครับ เห็นด้วยความเห็นแก่ตัวหรือด้วย เหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับ เหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่นะฮะ ขาดความซื่อสัตย์นะฮะขาดการให้ความเคารพนับถือความเคารพ ต่อน้ำจิตน้ำใจอะไรกันเองอ่ะผมถือว่าผมเกริ่นนำไว้แค่นี้แล้วก่อน นะครับ ดังนั้นเรื่องราวของ เหรียญพระนาปกนะครับ จริงๆสามารถมีต่อเนื่องเชื่อมโยงกันได้อีกนะเป็นตอนที่สามก็ได้ตอนที่สี่ก็ดี นะครับ ตอนที่สามเราอาจจะมาคุยกันเรื่องนะครับเรื่อง นัยยะความหมายที่เรายังไม่ได้คุยกันว่าเหรียญ พระพิมพ์พระนาปกเนี่ยมายังไงนะครับเป็นพิมพ์พระประจำวันเสาร์นะครับอ่าเป็นพิมพ์พระประจำวันเสาร์เรื่องราว นะครับที่มีเกี่ยวข้องอยู่ในพุทธประวัติมีมายังไงนะครับนั่นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่คุย เรื่องที่สองที่ยังไม่คุยก็คือ นะครับด้านหลังเหรียญนะครับ ลงเหล็กจารมือนะสำสำหรับคนที่อยากจะเป็น พระ อัคร คณาจารย์นะครับแต่ก็ยังไม่รู้นะฮะจารผิดจารถูกจารยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายที่ตัวเองจารอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองถามไปถามพระครูนะครับท่านพระครูที่วัดนะฮะว่า เออท่านจารอะไรไปเนี่ยอาจารย์ยังไงนะครับ นะครับ ยังจารไม่เป็นยังจารไม่ถูกยังจารไม่รู้เรื่องเลย นะครับอ่ะเราไม่ว่ากันตรงนั้นเพราะสามารถศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันได้ นะฮะแต่อย่าได้ได้ไปเที่ยวอุปโลกนะอุปโลกลวงโลกไปเที่ยวกราบพระเกจิองค์นั้นกราบพระเกจิองค์นี้นะฮะ หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาแล้วขอถ่ายรูปนะฮะแล้วก็อย่าจะไปแอบอ้างว่า อาตมาเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วท่านรับอาตมาไว้เป็นลูกศิษย์ อาตมาสำเร็จวิชาจากท่านนะสาริกาศพเนตรอีกแล้ว สำเร็จสาริกาศพเนตรตบะแตกนะครับอ่า ก็มีเยอะแยะนะนะครับอ้าววันนี้เราบ่นกันแค่ ให้ศึกษาเรียนรู้พอประมาณในเรื่องลับลวงพรางอ่ะ นะครับถือว่าเป็นเหรียญดีเหรียญเด่นที่จัดสร้างน้อยน่าเก็บนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้พบเห็นจะเจอกันแล้วนะครับอ่ะถือว่าวันนี้เราให้วัคซีน นะครับให้วัคซีนเป็นยาป้องกันนะป้องกันนะครับ อ่า นะฮะถือว่าเราให้ความรู้ให้เก็บความรู้ให้เก็บเรื่องกันไปอะไรกันไป นะครับให้เรื่องราวที่ว่าไม่น่าไม่น่าเชื่อ บางเรื่องบางอย่างฮะถ้าอยากรู้ดีศึกษาดีก็ต้อง นะครับไปทำความเข้าใจกันก็คงจะต้อง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันก็ขอให้ได้ติดตามกันอย่างกว้างขวางอย่างมีชั้นมีเชิง นะครับ อย่างมีลำดับมีขั้นตอนนะครับ ก็ ขอให้ใจร่มๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆตามกันไปนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ